ทำง่ายมากๆเลยนะครับ วันนี้พี่บิ๊กจะมาแจกสูตรเค้กส้มมะพร้าวอบแห้งทำไว้กินที่บ้านกันครับ สูตรวันนี้ไม่ต้องใช้เตาอบ ไม่ต้องนึ่ง ไม่ต้องเวฟเลยนะครับ รสชาติออกมาก็กลมกล่อมมากๆเลย ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราใส่ไข่แดงของไข่ไก่ก่อนเลยนะครับ 2 ฟอง ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับ 6 ช้อนโต๊ะ ความหวานสามารถปรับเพิ่มลดได้ตามความเปรี้ยวของน้ำส้มนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่เกลือลงไป1ส่วน8ช้อนชาครับผม ตามด้วยแป้งข้าวโพดนะครับ 8 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำส้มนะครับ ที่พี่ซื้อมาเป็นกล่องพี่กินไม่หมดนะครับ เลยนำมาทำเป็นเค้ก วันนี้ใช้อยู่ทั้งหมด 700 มิลลิลิตรครับ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน คนให้แป้งข้าวโพดละลายดีเลยครับผม เมื่อละลายดีแล้วเราก็จะนำมาเคี่ยวนะครับ ในการเคี่ยวให้เพื่อนๆใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็หมั่นคน ถ้าเกิดว่าเราไม่คน จะทำให้แป้งข้าวโพดติดก้นหม้อแล้วก็ไม่ได้ครับผม คนไปเรื่อยจนกว่าส่วนผสมของเราจะหนืดแล้วก็จะข้นขึ้นประมาณนี้นะครับ เมื่อส่วนผสมของเราหนืดแล้วก็ข้นขึ้นประมาณนี้แล้วครับ หลังจากนั้นก็ยกลงมาครับผม ใส่เนยเค็มลงไป 60 กรัมครับ คนให้เนยเค็มละลายดีเลย เมื่อละลายดีแล้วนะครับ เราก็พักไว้ก่อนครับ พิมพ์ที่พี่บิ๊กใช้วันนี้ใช้เป็นพิมพ์เค้ก1ปอนด์นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่แผ่นรองอบลงไป ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม เทส่วนผสมของเราลงไปเลยครับ กระแทกพิมพ์สัก 4-5 รอบได้เลยครับผม ปาดหน้าให้เสมอกันครับ หลังจากนั้นก็พักให้อุ่นตัวก่อนที่จะนำเข้าแช่ช่องฟรีซนะครับ พักไว้ประมาณ 20-30 นาทีก็ได้ครับผม เมื่ออุ่นตัวแล้วเราก็นำเข้าแช่ช่องฟรีซเป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงได้เลยครับ เมื่อครบเวลาแล้วก็นำออกมาได้เลยครับผม ถ้าเกิดว่าตัวเนื้อเค้กของเราออกยากนะครับ เราก็ใช้มีดแซะบริเวณด้านข้างนะครับ หลังจากนั้นก็คว่ำเนื้อเค้กของเราออกมาได้เลย ตัดแบ่งเป็นชิ้นได้เลยครับ ต่อมาพี่บิ๊กก็จะโรยด้วยมะพร้าวฝอยอบแห้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ไม่ต้องโรยก็ได้นะครับผม เมื่อโรยเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองกินด้วยกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ รสชาตินะครับ มีความเปรี้ยวนำหวานตามนะครับผม หอมกลิ่นเนยแล้วก็หอมกลิ่นน้ำส้มมากๆเลยนะครับ มีความมันที่ได้จากตัวมะพร้าวอบแห้งด้วยนะครับ กลิ่นไข่ก็ไม่ได้มีความคาวเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครกลัวคาวนะครับ ก็ให้ใส่กลิ่นวานิลาสัก1ส่วน4ช้อนชาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปง่ายๆแบบนี้ พี่บิ๊กฝากกดไลค์กดแชร์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม